สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิง วันนี้อยู่กับแอนน่า กลึคส์นะคะ และตอนนี้แอนน่าก็อยู่ที่กองรักในรอยลวงค่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ละครรักในรอยลวงเดินหน้าถ่ายทำอย่างเข้มข้นเลยค่ะ มีหลายฉากหลายเหตุการณ์ที่รอให้ผู้ชมแก้ปมร่วมไปกับตัวละคร วันนี้พามาชมเบื้องหลังอีกหนึ่งฉากสำคัญของนางเอกแอนน่า กลึคส์ที่จู่ๆก็ถูกชายฉกรรจ์ตามล่า บอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากๆ เพราะคนร้ายเลือกที่จะมาจับตัวตอนกลางวัน แถมในห้างอีกต่างหาก แน่นอนว่างานนี้ไม่รอดสายตาคนที่พบเห็นรวมถึงบอมพงศกรที่เข้ามาเห็นพอดี และช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ เบื้องหลังแอนนาบอกเลยว่านางเอกเรื่องนี้ต้องสู้ชีวิตหนักมาก อยากให้ผู้ชมรอให้กำลังใจด้วยนะคะ
เขาเขาเป็นคนที่จะตามฆ่าเราค่ะ
หรอ
คนนี้แต่เราบอกไม่ได้ เรายังบอกไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่เราตามหามาตลอดก็คือใครเป็นคนฆ่าพ่อแม่เรา แล้วคนนี้เขาก็มาบอกอีกว่ามีอีกคนที่เป็นคนจ้างมา เราก็แบบอยากรู้ว่าคือใคร
เอาจริงๆคือเขาผมไม่เห็นเขาโดนกระชากไปไกลๆแล้วแล้วก็วิ่งตามมาติดๆใช่
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าตามติดกว่านี้ คนร้ายเมื่อกี้จะไม่ได้พูดอะไร ก็เลยต้องเว้นระยะนิดนึงให้คนร้ายเขาพูดก่อน
<laughs>
แล้วเดี๋ยวผมค่อยเข้า
อ่าใช่ต้องพูดให้จบเลยนะ
ใช่ต้องพูดให้จบก่อน
ถ้า ถ้าพี่บอมเข้ามาก่อนหนูไม่รู้เลย
ใช่เดี๋ยวเขาไม่รู้ความไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ครับ เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> ต้องวิ่งตลอดเลยนะพี่บอมคือจะมาช่วยตลอดเลยนะเขาจะ
ใช่งานวิ่ง วิ่งเอยตากแดดเอยวิ่งตามอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวไปหมด
ทุกที่
ต้องมาทุกคิวด้วย แล้วก็ต้องไปทุกโลด้วย
<laughs> ใช่ค่ะเราก็จะโดนแบบฉุดกระชากอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆเขาก็ตามตามตาม ตอนนี้เขาก็มาขู่เอาเงินค่ะ
ครับ
ใช่โชคดีที่พี่บอมมาช่วยไว้ก่อน ในแต่ละตอนแต่ละฉากเนี่ยก็จะมีอะไรให้เราต้องไขไปเรื่อยๆค่ะไขปริศนาไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ
ไขปริศนาไปเรื่อย
ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ
ๆครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ รักในรอยลวงครับ
รอติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่วงข่าวบันเทิงค่ะ